อี เอ ตอกย้ำสู่การเป็นผู้นำนวัตกรรมพลังงานสะอาด พร้อมสนับสนุนแนวคิด Sustainable Beauty รับเทรนด์ความสวยแบบรักโลก ภายใต้คอนเซปต์ Go Green Clean Energy โดยมีนางสาวถิ่นไทยงาม ร่วมโปรโมท ปักธงรณรงค์สร้างพฤติกรรมใหม่ กระตุ้นการใช้ยานยนต์ไฟฟ้าสาธารณะ ลดมลภาวะชุมชนเมือง ลด พี เอ็ม สองจุดห้า แก้ปัญหารถติด สร้างคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืนโดยนายสมโภชน์ อาหุนัย ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร บริษัทพลังงานบริสุทธิ์ จำกัด หรือ อี เอ พร้อมด้วยนายอมรทรัพย์ทวีกุล รองประธานเจ้าหน้าที่บริหาร และคณะผู้บริหาร ร่วมโปรโมทแคมเปญ อี เอ Go Green Clean Energy โดยเชิญผู้เข้าประกวดนางสาวถิ่นไทยงาม ลงพื้นที่ถ่ายทำแบรนดิ้ง เดินหน้าสร้างพฤติกรรมส่งเสริมการใช้พลังงานสะอาด ยานยนต์ไฟฟ้าสาธารณะ รถ เรือ ราง เชื่อมโยงการเดินทางไร้มลพิษ
พูดถึงกิจกรรมในวันนี้หน่อยค่ะ
วันนี้ทางวันนี้ทาง อี เอ ได้เตรียมต้อนรับคณะนางงามยังไงบ้างครับ แล้วก็มีจะพาไปชมอะไรยังไงบ้างครับขออนุญาตเลยครับ
ค่ะ โอเคครับ วันนี้ก็บริษัทนำนวัตกรรมที่เป็นเรื่องของ ยานยนต์ไฟฟ้าทั้งหมดนะครับที่บริษัทได้พัฒนาแล้วก็ ผลิตแล้วก็จำหน่ายออกมาสู่ตลาดนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวรถเมล์ไฟฟ้านะครับรถ mini truck ที่เป็นไฟฟ้าครับจริงๆก็มีเรือไฟฟ้าแล้วก็ ตัวรถไฟไฟฟ้านะครับซึ่งทั้งหมดเนี่ยเราพยายามจะสร้างนวัตกรรมที่ตอบสนองกับเทรนด์ของโลกในปัจจุบันก็คือในเรื่องของความยั่งยืนนะครับก็คือ ยกระดับคุณภาพชีวิตนะครับแล้วก็รักษาสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับอันนี้ก็คือเป็นเป็นสิ่งที่เราพยายามจะทำมาตลอดนะครับ แล้วก็เราพยายามจะเน้นความเป็นไทยลงไปด้วยนะครับก็คือจริงๆแล้วเนี่ยใน Product ของเราหรือในนวัตกรรมทุกอันของเราเนี่ย เราพยายามจะ ใช้นะครับหรือผลิตในประเทศไทยให้มากที่สุดนะครับเพื่อ ส่งเสริมเรื่องของอุตสาหกรรมในประเทศไทยให้สามารถเติบโตได้ด้วยครับ
และอย่างวันนี้ล่ะคะที่น้องๆมาร่วมกิจกรรมน้องๆจะได้ทำอะไรกันบ้างล่ะคะ
วันนี้ก็จะมีโอกาสได้ลองทดสอบผลิตภัณฑ์ของตัวบริษัททั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นอย่างที่ผมก่อนกล่าวเมื่อสักครู่ก็คือตั้งแต่ตัวรถเมล์ไฟฟ้านะครับรถ mini truck ไฟฟ้ารถแล้วก็เรือไฟฟ้าแล้วก็รถไฟไฟฟ้านะครับ ก็จะมีการทำกิจกรรมแล้วก็ช่วยส่งเสริมนะครับผมคิดว่า ตัวเวทีนางงามนี้เองก็เป็นเวทีที่มีผู้ให้การติดตามแล้วก็สนใจเนี่ยเป็นจำนวนมากนะครับแล้วถ้าน้องๆเนี่ยได้มีส่วนช่วยในการโปรโมททั้งเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับแล้วก็เรื่องของนวัตกรรมที่เป็นยานยนต์ไฟฟ้าว่าไอ้วันนี้ในสังคมเราทั้งหมดในประเทศไทยหรือในกรุงเทพเนี่ย มันมีบริการหรือมียานยนต์ไฟฟ้าอะไรบ้างที่มันออกมาสู่สังคมแล้วเนี่ยเพื่อให้คนได้รับทราบนะครับแล้วก็ มาลองทดลองใช้นะครับมุมหนึ่งก็เป็นการส่งเสริมนะครับให้มันมีการใช้นวัตกรรมหรือบริการพวกนี้อย่างแพร่หลายมากขึ้นนะครับแล้วทางอ้อมก็คือมันก็เป็นการช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมด้วย
สวัสดีค่ะ หมายเลขแปดนะคะ น้ำเงินพักจีราเกี้ยวทองค่ะ
สวัสดีอ่าได้เอาต่อเลย
ให้
เอาใหม่เอาใหม่แนะนำตัวแล้วก็
แนะนำตัวแนะนำตัวทีละคนแล้วก็ไม่ไม่เป็นพวกเราเลยครับพวกเรา
พวกเรา
วันนี้วันนี้พวกเรา
โอเค
สวัสดีครับพวกเราเออ
ได้ค่ะได้ค่ะโอเคได้ค่ะเอาเลยนะคะ
ห้าสี่สามสอง
สวัสดีค่ะ พวกเราสาวงามที่อยู่ตรงนี้นะคะ ก็คือผู้เข้าประกวดนางสาวถิ่นไทยงามประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ
พูดถึงกิจกรรมในวันนี้หน่อยค่ะ จะไปอะไรบ้าง เห็นเก็บตัววันที่สองแล้วเนาะ
ค่ะ วันนี้นะคะเราก็ได้มาเยี่ยมชมที่บริบริษัท อี เอ นะคะ หรือว่า Energy Absolute ค่ะ ก็ได้ไปดูเอ่อยานยนต์ไฟฟ้า มินิบัสไฟฟ้า แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปดู เรือไฟฟ้ากันด้วยค่ะ ก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ
ค่ะก็รู้สึกว่าดีใจมากๆ เพราะว่าอย่างที่ทุกคนทราบกันดีว่าในประเทศไทยของเรามีปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เยอะมาก ก็ถ้าเรามีถ้าในประเทศของเรามียานยนต์ไฟฟ้าเพิ่มขึ้น ก็คิดว่าน่าจะแก้ช่วยแก้ปัญหาปัญหาตรงนี้ได้ แล้วก็ จากในสำหรับส่วนตัวซินเวียเอง ปกติรถไฟฟ้าซินเวียก็เห็นแต่รถเก๋งวันนี้ซินเวียได้มาเห็นรถเมล์รถบรรทุกรวมถึงเรือเรือไฟฟ้าด้วยก็ตื่นเต้นมากๆ
ก็
ค่ะ ตื่นเต้นเช่นกันค่ะ รู้สึกว่าดีใจที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งนะคะ ที่ได้มาเห็นยนตกรรมนะคะ ที่ขับเคลื่อนด้วยพลังงานสะอาดค่ะ นอกเหนือจากรถที่เราเห็นทั่วไปที่ใช้บนท้องถนนค่ะ ก็รู้สึกตื่นเต้นค่ะ
แอมฝากความประกวดฝากวันประกวดรอบชิง
ได้ค่ะ ค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ แอมก็อยากจะขอเป็นตัวแทนของสาวงามทุกๆคนนะคะ ในการขอบคุณบริษัท อี เอ ที่ให้พวกเราสาวงามทุกคนเนี่ยได้เข้ามาเห็นในการผลิตพลังงานไฟฟ้า หรือไม่ว่าจะเป็นรถเรือ รถไฟฟ้า รถไฟที่ว่าใช้พลังงานไฟฟ้าทั้งหมด แล้วก็อย่าลืมนะคะวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมนี้ค่ะ เป็นวันประกวดรอบตัดสินผู้เข้าประกวดนางสาวถิ่นไทยงาม แล้วเราจะได้รู้กันนะคะว่าใครคือผู้ที่ได้ครอบครองมงกุฎค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เก่งมาก